Hey, what happened? Incoming!
เฮ้ยเออมีเรื่องหนึ่งของไอทีวีอ่ะ
อะไรวะ
ที่แม่งจะแบบว่าเหมือนเข้าไปในนิทานแต่ละเรื่องอ่ะแต่มันไม่ใช่หุ่นเชิดนะไม่รู้ไม่ใช่หุ่นเชิดที่แม่งอยู่ๆแม่งก็เข้าไปในเรื่องแบบ
ไว้
สุขสาครอย่างเงี้ยก็ไปเลือกแบบ
กระทิงจ่า
ของกูไม่ใช่อะ
ไม่ใช่ เป็นไอทีวีอ่ะคือมันเข้าไปในเรื่องแต่ละเรื่องอ่ะเหมือนมันทะลุมิติเข้าไปอ่ะเจาะเวลาที่อะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้
เจาะเวลาหาจินซีอ่ะ
มันแล้วพูดเลยสัตว์
อะไรนะว่า
เออเดี๋ยวต้องหา
ไม่ใช่เจาะเวลาหาโก้
สองตัวนี้มัดหกนะระวังนะ มันค่อนข้างเทพเลยนะ
ไปขี้กลับนะด้วยเมื่อกี้
หายนะลงไปข้างล่าง
อันหกเลยเหรอแป๊บนึงปรับเต็มจอก่อน
รอเฮียอะไรอ่ะเพื่อน ยิงอย่างแม่นอ่ะ
กูล้าคีปไม่ได้เลยเย็ดแม่ คือแบบเข้าไปไม่ได้เลยอ่ะ
มัน ระดับจักรวาลเลยมึงจะราชีมันยังไงวะ
เออไอ้เหี้ยนั่นก็ล็อกตัว skill
โหเฮียโคตรยากเลยแม่ง
โอ้ย
ต้อง
ต้องใจเย็น
ถ้าเป็นซีเรียสน่าจะสู้ไหวแต่ตัวนี้แม่งไม่ไหวเลยวะชาโคนี่
ๆโชว์ The Great Villain เกม
เกมวิลเลนเฮียเลยเอาตัวรอดโดยยังไม่ไหวเลยกู โอ้ยน้อง
โอ้ เสียวแทนเลยเฮียเมื่อกี้
กูรอไป
บทที่เยอะวางป้อมปราการที่นี่
ไอ้นี่แจ็คอยู่นี่
เอาแซกแซกแซก ไปทิ้งถอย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 
เฮียแล้ว
ลองหนหายตัว ไปเลยไปเลย <laughs> ขี้แตกไปแล้วกูเฮ้ยดีนะกูมีอันติอยู่กูชุบชีวิตตัวเองไอ้เหี้ยนั่นกูตายหาไปแล้ว พออยากลองอะไรที่มัน new meta ไม่เคยได้ลองสักทีแล้วเจออะไรแบบนี้รังแกเสมอเลยวะ เบื่อวะเหี้ย กูว่าเกาเลย บอย <laughs> บอย แต่เฮียเนี่ยคนเดิมแน่นอนกูจำชื่อมันได้เจอกูไอสัตว์
เป็นกลางคนเดิมมัน
ได้เวลาล้างแค้นแล้ววะเจ๊
อยู่นิ่ง
ไป อืม
รอแท้แบบเลย
อืม เดี๋ยวสนใจมันสนใจมัน
ๆเรียบร้อย ฆ่ากูเลย กูคอมพีแล้ว
ชินแต่กูไม่คอมพีทไอ้เหี้ย
ยิงอยู่ นิดเดียว
โอ้โห
สแกนเลย
เหี้ยกูว่าตายไม่พักเลย
สแกนเลย สแกนเลย เออ เฮ้ย สัตว์ไม่ต้องเดินงู เฮ้ยสัตว์ไอ้เว้ยเหี้ย ที่กูไม่มีว่ะ แล้วถ้ามีกู
โดนกลาง
วายขวา
ไม่ได้
วายเหี้ย
ไม่ต้องหนีมึงอะตัวดี
ปิดลงไปนะ
เชี่ยไม่พอเฮ้ยชิ้นตัวหลังว่ะ
เฮ้ยนิดเดียวตัวนี้ว่ะ
ไม่ต้องงั้น AD มึงก็ตายไอ้เหี้ย
ทิ้งเพื่อนเหรอเราอ่ะทิ้งเพื่อนไง
<laughs> สมหน้ามึง
ทิ้งเพื่อนไง
เฮ้ยกูอยู่ห่างพวกมึงแล้วเดี๋ยวได้หน้าลอกเดี๋ยวโดนดูดไปด้วย อย่างน้อยเรากด AD มันได้ก็โอเค ไม่เป็นไร อยู่เฉยอยู่เฉย
อืม ไปอีก
เจอคู่หูคอมโบสต็อปแล้วไอ้เหี้ยพวกกูโกรธแค้นมากไอ้สัตว์จากเกมเมื่อกี้ เดี๋ยวละล้างแค้นเลย
มึงมีอติอยู่ใช่ปะ
นี่
กูว่าถ้าบวกเรามีต้องตายแน่อุ้ย
สวย เฮ้ยโดนวะไม่โดนวะชิน
อี
กี่โดน ไม่เป็นไรจังหวะได้อยู่มีสวยอยู่เฮ้ยฟิออส
นึกว่ามีแล้วไม่ใช้เหี้ย
เฮ้ยไป ตีไล่หมาเหี้ยเฮ้ย
ลูเดนไม่ work ว่ะพี่ อืม เหมาะกับใครวะลูเดน ตัวตีเวทก็ใช้ไม่ได้
หนืดซุปเปอร์หนืด
เอาโดน
เชี่ย
ไอ้ดีตายซะ
นี่ ADC ที่เขาว่าดีอ่ะ
เจาะ
เฮ้ยแค่นี้กูล้างแค้นได้แล้วเว้ย เฮ้ยภูมิใจเว้ย เจอแน่มึงเจอแน่ท้ายเกมกูกดแรงไม่หยุดอ่ะมึงเจอกูแน่ไอ้สัส
เจาะเลย
หมอมาช่วยกลางหน่อยได้ไหม
โอเค
ไม่ถามเฉยๆถ้าไม่ได้ไม่เป็นไร
เดี๋ยวไป ไปด้านกลาง
แป๊บแป๊บโดนแก๊งอีกแย่ไอ้เหี้ย
สวย
แม่
เฮ้ยมาละ
อ๋อ
ไอออสเหรอ
ไอ้ที่นี่ไล่เข็นแล้วไล่เข็นแล้ว
เยียกำปูเนี่ยแม่งสุดยอดเลยวะเพื่อนรักกูเลยอ่ะ
อันนี้
เดี๋ยวไปกำปูอย่าเพิ่งตายนะอุ้ยดักดีว่าดักดีว่า
ไม่มาตรงนี้วะ
ไม่ถึงแน่แล้วไม่ทันว่ะ มึงกูส้นตีนไงนะไอ้เหี้ย ไปเลยกำปู เฮ้ยกำปูไล่เหรอ
โดนเนท
กำปู เฮ้ยเพื่อนกูกดมาแล้วเว้ย เชี่ย กู support ตัวนี้เลยโปรเจกต์ mega project กูเลยมึงอะ เนี่ยโปรเจกต์จบกูมึงเลยเฮ้ย
ไอ้มา
เชี่ยอะไร เฉยเฉยมึงอะเอ้า
เอ้า
อ้าว อ่ะ เอาใหม่ลืมพิมพ์ทั้งหมด
<laughs> เอ้ยไม่ทัน
ทั้งหมดอยู่นะ
คลาสสิกไปไหนอ่ะ เขาบอกเขาเอาคอนคิวเลอร์มา สวย กูไม่รู้คืออะไรแต่กูสวยไว้ก่อนสวยเพื่อนสวย มึงว่าดีกูก็ว่าดีเอ้าลองรูน
รูนผิด
กูยังไม่ได้จอบเลยว่าจอยได้ไหมแม่งกดเข้ามาแล้ว กูแค่เอ้ยใครวะแล้วมันก็พึ่งเข้ามาเลยไอ้เหี้ย
เหมือนเงาใช่ไหม
<laughs> เออกูรู้แล้วไม่ต้องติ๊กหรอกไอ้ควาย แม่ง บัตรวิน is okay อะ <laughs> เฮ้ย <laughs> มันบอกเอารูนมาผิดแม่งเศร้าอ่ะกูบอกว่าช่างแม่งมึงชนะก็พอแล้วไอ้เหี้ยจะผิดรูนหรือใจก็ช่าง
หรือจะ ไม่โอเคหรือจะเคโอ
<laughs> เด็กมึงระวังแค่ท่าเตะบอลก็พอแล้วมันจะเตะบอลใส่หน้าเฮ้ยมันแย่แล้วเอานิ่ง <laughs> กูเป็นโรนิ่งไม่น่าโดน
ขยับไม่ได้เวลาเนี่ย
ใช่ใช่เวลากูโอนตังค์อยู่กูขยับไม่ได้ รู้มากรู้มากฟังอะ
ไม่รู้ดิ
เออรู้ดีเฮียรู้ดีเหรอ เฮ้ย <laughs> เอ้ยอะไรตูดกูแล้วเชี่ยเกินไปสัตว์เกินไป
กูหนีแบบมึงเลยเมื่อกี้เนี่ย รู้แล้วนะ
เย้ย
รู้แล้ว20นะ
ไอ้เชี่ย
พูดหรอกโอ้โหมัน
อยู่เฉย
ไป
อยู่เฉย
บึ้ม
อยู่เฉยมึงอะ
หนี
ถอยถอยถอยก่อน
หนีเลย
มี skill 3ว่ะ
เอาโอ้ยโอ้ย
ไม่มีอะเชี่ย
ต้องแฟด <laughs> ต้องแฟดหนี
ไม่มี skill 3ช่วยว่ะเชี่ยแม่งเมื่อกี้แม่งถ้ามีช่วยได้อยู่ บอกมีดิ
เวงกูเวง
อยู่นี่แหละกู เฮ้ยเจนเฮ้ยเจน
<laughs> กูเวง
<laughs> ที่กูได้ยินเสียงรถเฮียกูหวานกูรู้เลยตัวเนี้ย
ได้ยินแล้ว
<laughs> กูได้ยินเสียงแว้นพี่ยุทธมันขึ้นไปเลนกลางนะไซออนอะ
โอเคโอเค
กูได้ยินเสียงแว้นมันเมื่อกี้เนี่ยตกใจเลยอะไปเพื่อน ความเร็วเป็นของมึงละ ว่าเจอหน้าตรงนี้กูมันนะ กูอยู่ตรงนี้ ชัวร์
เดี๋ยวเช็คให้
เช็ค <laughs> โอเคโอเคเช็คแล้ว
นี่ไง
กูเช็คเลยเฮีย เฮ้ยซุ่มว่ะ
ไม่หิวไม่หิว
เฮ้ยเฮ้ยเอาวะเอาวะจะล่อวะจะล่อวะ ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว กูจะหนืดมึงไงเอ้ย
<laughs> ไม่โดน
วาเราแกล้งแกไหม
ไม่โด่ น ปึ๊บปึ๊บ
<laughs> กูแกล้งเลยตัวเนี้ยแกล้งเลยตัวเนี้ยเฮ้ยชิน
จิ้วจิ้ว จิ้วจิ้ว พี่ยุทธมาพี่ยุทธมายิงเฮียเด็กนี่ก่อน
สู้ไปเลยชิน ไปเลยพี่ เฮ้ย เฮ้ย เชี่ยควายบีบอยู่แล้วชิน
อ้าว
โอ้
ไปเลยพี่เอากูเสิร์ฟให้ตัวเองทำเชี่ยอะไรเนี่ยเอา เสริมเอาตีพี่ยุทธแต่พี่ยุทธไม่ตายแต่มึงตายเหี้ยคนดี ไอพี่ลองตายนะ
ลำเอียงใจร้าย
ไม่ได้เอียงไอ้เชี่ย อุ้ยพี่ ไอ้เชี่ยโอ้ยมันกดกล้องมาแล้วกู
วิ่งไล่เลย
ติดตูดกูเลยอ่ะเชี่ยกลัวเลยเมื่อกี้
เสียว
ลงไปแล้วนะลงไปแล้วนะไซออน
ไอ้นม เออ เออ
เลือกเอาไซออนจะไปล่างเลย เว้ยไปแล้ว
มาแล้ว
เว้ยไซออน
มาแล้ว ก่อนเยอะจัง
เฉยมึงอยู่เฉย
อุ๊ยไม่เอาดีกว่า
เฉยอยู่เฉย อะไร
มึงแฟดมาเลยเหรอ
ทุนเดินมาทุนเดินมา
เฮ้ยทุเรศเพื่อนรักกูมาแล้ว
ตีลูก
ไอ้เชี่ยเอ้ย
ติดวินวอล
ไปเลยเพื่อน
โอ้โห
กูเดินเพื่อนกูโอ้ยแย่แล้วชิบหาย
เคลียร์หนีก่อน
เอาทุนเดินถ่วงเวลา
เพื่อน มึงไปเฮียอะไรเฮียอะไรไอ้เชดช่วยกูด้วย ไอ้กูตีอยู่เหี้ยกูตีอยู่เวทมนต์ไอ้กูตีอยู่ตัวเวทเป็นเชี่ยอะไรอ่ะเป็นเชี่ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เอาว่า
เอาเว้ย
เว้ย
เว้ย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 อยู่นี่อยู่นี่ยังไม่ตาย พี่มาแล้ว
เอ้า
ตายวิมังกรพี่ เอ้ยพวกกูระดับ
กูแตกกับมันเลยไอ้เหี้ย
big ass เอ้ยพี่โอ้
เอวมา
พี่อยู่ไว้สวย
เยี่ยม
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยไปแล้วไอ้เหี้ย
เก
ดีกว่าดีกว่า
มาเงี้ยไม่ขนาด
ลมีอันติก็ไม่รู้มันไม่ได้
ดีดีกว่า ผมว่ามันมีนะแต่ไม่ได้ใช้แน่
แต่น่าจะเอาโดนโอยาอยู่ใช่ไหมแล้วหมอกระตันก็อีก
ใช่ไม่ได้เดินอะเมื่อกี้
นิ่ง ผักเคล
ปักเคลกูไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยปักเคลเอ้ยเล่นเอาตันดีกว่าตอนเนี้ยกูอะไอ้หนุ่ม เคล เฮ้ยอยากคนตีนแม่งว่ะเหี้ยปล่อยแม่ง
เลือดมึงกลับบ้านก่อนเลย
โอ้โหมันเห็นกูไอ้เหี้ยกี้มันเข้ามาล่อกูได้เลยเนี่ย บาดหมดว่ะเดี๋ยวไปเติมบาดมั้งนะ
เกลหายนะเกลจากกลางไปไหนไม่
เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ ไปเจ็ด
เฮ้ยโอ้
โอ้ shit ว้าวว้าว no baby <laughs> wow baby
รถแบน
อ๋อ
โอ้โหเฮ้ยมาดิมาดิฮัลโหล
อุ้ยโอ้โห
กลับแล้วกูอะ
แทงป้อมเลยว่ะไอ้เหี้ย
มาดิเอ้ยมาดิ
เอ้าเลยเหรอ
เอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิ เฮ้ยมันวิ่งไล่กูจนมันตายเองเลยวะ เฉยมึงอะ ไป เหี้ยกูเล่นอยู่กับเหี้ยนั่นตัวตัวอยู่เหี้ยไล่จะกูไล่จะตายเองเหี้ยโอ้ยอะไรโอ้โห
เนาะ 5-0เลยเหรอ
ใจเหี้ย